สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิตอีวาเจ้าเก่านะครับวันนี้ผมกิตอีวานะครับผมได้ทำการดูหนังเรื่อง Thor Love and Thunder ซึ่ง ก็เป็นหนัง MCU เฟส 4 อีกเรื่องหนึ่งที่ออกมานะครับ สำหรับใครที่จะไปดูก็แนะนำว่าสนุกแน่นอนนะสำหรับคนที่ชอบดูหนัง MCU Marvel Cinematic Universe อยู่แล้วนะครับ ขอบอกเลยฮะผมจะบอกว่า เดี๋ยวผมจะมา สปอยนะครับ เนื้อเรื่องช่วงประมาณ 5 นาทีแรกก่อนนะครับผมว่า เหตุการณ์อะไรยังไงบ้างทำไมถึงมาเป็นหนังเรื่องนี้แล้วกันนะครับผมก็ในช่วงแรกที่เปิดหนังมาครับผมหนังก็จะ บอกเกี่ยวกับเหตุการณ์ว่ากอคือใคร กอไม่ใช่พี่กอนะครับไม่ใช่พี่กอที่เป็นกอเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวของดาวดวงหนึ่งแล้วกันนะเขานับถือเทพเจ้าคนหนึ่งนะฮะประมาณนั้นแหละครับ มันมีเหตุหนึ่งที่ทำให้ พี่กอ เป็น gorr the God Butcher นะครับผมหรือกอผู้สังหารเทพนั่นเองครับ มันเป็นเหตุการณ์ในช่วงแรกเลยมือถึงพวกเปิดมาเลยพอเป็นพี่กอแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยกอ the God Butcher เสร็จแล้วเนี่ยภาพก็ตัดไปที่ แก๊ง Guardian of the Galaxy นะครับผมก็จะมีStar Lord กาโมล่าไม่มีมี Drax the Destroyer มี Rocket Raccoon มี Groot Nebula เป็นแก๊งล่าจักรวาลกันคราวนี้เขามาเหมือน มาช่วยเหลือจักรวาลดาวดวงหนึ่งอยู่นะครับผม แต่ธอร์ก็อยู่ด้วยนะแต่เขาก็เล่าเรื่องว่าธอร์นั้นฮะก็ อย่างที่เห็นใน trailer ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเห็นใน trailer คือธอร์ฟิตหุ่นกลับมาก็คือช่วงนั้นแหละครับเขาก็จะฟิตหุ่นกลับมานู่นนี่นั่น ให้หุ่นฟิตปังเหมือนเดิมนะแต่ว่าก็ ในจิตใจเขาก็ยังแตกสลายนะครับ กับเรื่องที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น แม่ตายพ่อตาย นะน้องตายเมืองแตก ค้อนระเบิดอะไรพวกนี้ครับทำให้เขายัง ดาวๆอยู่มันก็เลย ทำให้เขายังมี ความเจ็บช้ำ อยู่ในใจอยู่ลึกๆคนรักด้วยครับคนรักเขาก็เสียไปด้วยนะครับน้อง jane foster นั่นเองที่เลิกกันไปใน ธอร์ภาค2ไหม ใช่ไหม ธอร์ภาค2ใช่ไหม นะครับ ธอร์ภาค2ตอนจบหรือภาค3เนี่ยคนจำไม่ได้แล้ว ก็แค่เลิกเขาเลิกกันคือเรารู้ว่าเขาเลิกกันนั่นแหละ มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ธอร์ต้องแยกทางกับ แก๊ง Guardian of the Galaxy นะครับเหตุการณ์นั้นคืออะไรเราไปดูกันเองใน หนังแล้วกันนะครับผมแค่มาบอกว่าทำไมถึงแยกเฮ้ยผมแค่บอกว่าเขาแยกกันแต่ไม่รู้แยกทำไมนะฮะเสร็จแล้ว ก็ตัดมาที่ เรื่องของ jane foster นะ ว่าทำไม jane foster ถึงกลับมา แล้วก็ทำไม jane foster ถึงได้กลายเป็น Mighty Thor หรือธอร์หญิงนั่นเองครับผมถ้าเกิดใครที่ติดตาม comic อยู่ก็น่าจะรู้ว่าเพราะอะไรยังไงนะแต่ใครที่ยังไม่ติดตามผมแนะนำให้ไปดูนะก็ ดีเลยนะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ย หลายๆเรื่องก็จะมาผนวกรวมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของNew Asgard ที่มาอยู่บนโลกแล้วตอนนี้ King Valkyrie ก็เป็นผู้ เขาเรียกว่า เป็นคนปกครองอยู่นะฮะมันก็จะมีเรื่องราวต่างๆของ New Asgard New Asgard กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวอะไรประมาณนั้นเป็นกลายเป็นเมือง ชาวประมงอะไรประมาณนั้นก็ว่ากันไปนะฮะ เสร็จปั๊บเนี่ย ก็ทั้งหมดทั้งตกทั้งมวลเนี่ย ทุกอย่างมาผนวกรวมกันนะกลายเป็น เนื้อเรื่อง Thor Love and Thunder ในช่วงแรกแล้วก็ดำเนินเรื่องต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามบอกเลยฮะ เรื่องนี้สำหรับผมนะ ธอร์ ก็ยังเป็นธอร์อยู่ครับ มันยังไม่ได้ รู้สึกว่าตัวละครธอร์ยังไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไม่ พัฒนามากสำหรับผมนะ สำหรับธอร์มันก็ยังเป็นธอร์ ตั้งแต่ภาคเอานี้ดีกว่า ตั้งแต่ธอร์เดือดด่าธอร์แบบงะงะเงินเงินธอร์แบบ คนซื่อๆเฉยๆอะไรประมาณนั้นมันก็ยังเป็นธอร์แบบนั้นอยู่สำหรับผมนะแต่อย่างที่ว่าคือหนังมันธีมตลกเฮฮาหนังมันตลกเลยอะผมคิดว่ามันหนังตลกเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นมุกต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่ฮะจะบอกว่า มันเป็นทั้งข้อดีและข้อไม่ดีสำหรับเรื่องตลกนะฮะเพราะว่าบางอย่างบางจุดเฮ้ย <laughs> แบบ เรื่องช่วงเฮ้ยนึกว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะซีเรียสนะช่วงเนี้ย เอ้ามึงตลกเฉยหรือว่ามันตลกกลบเกลื่อนแบบไม่ให้มันดู soft ลงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกเฮ้ย นี่เพื่อนมึงอะ แต่ว่า <laughs> มึงตลกเฉยอะ ก็คุณคนไปดูแล้วก็จะรู้ฮะว่ามันคืออะไรนะฮะสำหรับ Mighty Thor หรือว่า Thor Jane Foster เนี่ย ผมชอบนะ มันเหมือน นางมาแย่งซีนธอร์ของเรา นะ มาแย่งซีนแบบโอ้โหเท่อะ อะไรจะเท่ปานนี้ เท่ชิบหายไปป่วงเลยนี่ประมาณนั้นเลยครับผมโอ้โหแบบ ถ้าเกิดใครเห็นใน trailer แล้วก็จะบอกเลยครับว่าในหนังเท่ยิ่งกว่าสำหรับ น้องแพะถ้าเกิดเราเห็นใน trailer อุ้ยตัวฮานะตัวนี้ คุณดูรับรองคุณขำอ่ะน้องแพะเนี่ยแพะโอ้โหคือจะบอกว่า MCU หรือ Marvel เนี่ย หลังๆนะ ทุกเรื่องนะครับ มันจะมีสัตว์ตัวหนึ่ง ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ก็แล้วแต่เป็นหนังก็แล้วแต่มันจะมีน้องสัตว์ที่ เอาไว้ให้เราเรียกน้องอ่ะ ในเรื่องในหนังอ่ะซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นแพะคู่ ส่วนแพะคู่นี้จะมาไงก็ ไปดูเอานะครับผมในหนังแล้วกันนะตอนจบสำหรับเรื่องนี้ก็ ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆไปแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นสมเหตุสมผลของมันก็ได้นะฮะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าจะ เป็นการไปต่อใน ข้างหน้าหรือเปล่าเพราะว่ามันรู้สึกแปลกๆกับสิ่งที่ ตอนจบนำเสนอ สำหรับใครที่ เรียกว่าชอบดูหนัง แล้วคาดหวังว่าธอร์อันเนี้ยตลกอุ้ยคุณตลกแน่นอน ขำเลยขำแน่นอนอ่ะผมเพื่อนผมเนี่ย นั่งข้างๆเนี่ยมันขำจนหายใจไม่ออกผมก็อุ้ยมึงขนาดนั้นนะเส้นตื้นบอดี้ <laughs> ก็อาจมันหลายๆอย่างมันอาจจะเป็นมุกของฝรั่งนะตลกฝรั่งนะแต่ผมก็มันก็หลายๆอย่างก็ยิ้มขำๆอ่ะ แต่บางอย่างก็ โอเคก็คือมุกตลกกันนะ เขาเรียกว่าธอที่เรารู้จัก ธอใน MCU มันไม่สามารถไปเทียบกับ ธอใน comic ได้ ผมว่าธอใน comic มัน ดูจริงจังมาก แบบจริงจังแบบหลายๆอย่างแบบ อย่างว่าเนาะ หลายๆอย่างในธอใน comic มันก็ สุดๆอะ แต่อันนี้ครับอย่างว่าธอ MCU เราคงเอาไปรวมตัวกับ ธอใน comic ไม่ได้ มันก็เลย มันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่คนที่ รู้เรื่อง comic มา ระดับหนึ่งแล้วมาดู มันทำให้ เหมือนเรารู้จักสิ่งนี้ มาก่อนแล้ว แล้วเรามาดูสิ่งนี้อีกรอบหนึ่งเอ้ามันกลายเป็นสิ่งที่เรา รู้จักแต่ไม่รู้จักอะไรประมาณนั้นเลย แต่ถ้าคนที่จะไปดูแนะนำครับ ถ้าเกิด คุณสามารถดูลง IMAX ได้คุณก็จะเห็น ตูดของธอที่ ยิ่งใหญ่ เต็มๆนะตูดใหญ่ๆของธอเลย <laughs> ช็อตตูดธอนี่อะไรที่ สาวๆได้ลงอู้ว้าวอู้ว้าวเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนเรื่องคะแนนที่ผมจะให้ 8ประมาณ8ได้ของผม8นะ มันก็สนุก มันก็คือธอในแบบที่ ธอมาเวล MCU ครับผมคิดว่า นิสัยธอใน MCU เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้มันเลยทำให้ รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ เข้าแก๊ปสนุกดีนะ มันเหมาะกับแก๊ง Guardians of Galaxy ดีนะธอคือธอฮะ ถามว่า Easter egg เยอะไหม เฮ้ยถ้าเกิดคนรู้ comic มันก็ถือว่า เยอะระดับหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าเกิดคนไม่รู้ก็ลองไปถามหาดูว่าเฮ้ยพี่มันมี Easter egg อะไรมั่งผมก็ว่ารออีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีคนทำ ไม่ว่าจะเป็นช่องเกี่ยวกับ MCU ต่างๆนะครับผมเขาก็จะทำ Easter egg ต่างๆโผล่มาให้ดูแน่นอนฮะ เอาละครับผมส่วนวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมใครดูมาแล้วนะฮะก็สามารถมาพิมพ์พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมส่วนวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันในโอกาสหน้าครับผมบ๊ายบาย สนุกไม่สนุกยังไงมาคอมเมนต์บอกได้นะ